In audio.
เสียงแรงมากเลยนะเมื่อกี้ มีอะไรป่ะ ไม่มีว่ะ โอ้ยนู่นไงไปดูนี่ หมุนว่ะ เอารถขยับรถจอดก่อน เป็นไรอะพี่
มีคนชนพี่เหรอ ผมได้ยินเสียงผมก็เลยวิ่งมาดู
ผมมาดูผมถอยมาดูเนี่ย
ใช่
รถอะไรชนพี่ตำรวจขี่ตามไปดูให้เขาหน่อยดีกว่า
รถขี่ไปดูดิรถใครบุก
คันนู้นใช่ป่ะ
อ๋อรู้ป่ะ
ไอ้บังวิ่งไปถ่ายรูปไปก่อนไม่หนีมั้งนะเขาจอดแล้วน่ะ นี่พี่ขับคันนี้มาเหรอ ดีนะไม่เป็นไรพี่ผมได้ยินเสียงแล้วรีบถอยมาดูไงเลี้ยวเข้าไปหน่อยเดียวเอง <coughs> โอ้ยเท่
พี่ผมไม่รู้มันพี่
พี่คนนี้ครับ
เป็นไงบ้าง
คนนี้เจ้าของ
ผมไม่เป็นไรอะแต่รถผมเละเลยอะ โอ้แล้วพี่มาไงอะ
ผมไม่ได้เห็นไหมพี่ผม พี่แต่รถผมมีประกันพี่เดี๋ยวผมซื้อประกัน
ไอ้บังไปเปิดฝากระโปรงก่อนมือควันออก
พี่บาดเจ็บอะไรไหมอ่ะ
ดับรถแบตรั่วดับกุญแจเปิดฝากระโปรงก่อน
พี่กุญแจรถอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลแจ้ไหนขับรถชนเลย
แบตรั่ว
เป็นไงบ้างเป็นบาดเจ็บอะไรไหมพี่
ผมมาอีกคันนึงผมมาดู
ผมก็ทำรถกับพี่เหมือนกัน
มาช่วยเขาอ๋อ ถอดโค้ดแบตก่อนเลยดีกว่า
รถ
ถามแล้วรถมีประแจเบอร์10ป่ะ
เบอร์10ไม่มีใครเป็นอะไรไหมพี่
ไม่มี
ใจเลยผม
มายังไงเนี่ย
พี่ผมขับมาผมไม่รู้เลยผมก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์อะไรผมก็มาผมผ่านมาเอ้าเห็น
ขับมายัง
ผมอยู่ข้างหน้าแล้วหักหลบไม่ทัน
อ๋อ
พี่ ดื่มมาเปล่า
ไม่ได้ดื่มพี่
โอ้โหเห็นผมมองหลังโอ้โห
พี่ผมขอโทษพี่
ถอยไปก่อน
เต็มเลย
ใครอ่ะ
วิ่งมาเต็มเลยอะ
หันออกดิ
ผมรู้ว่าใครเป็นอะไรผมรีบวิ่งลงมาเลย
วิ่งมาเร็วแบบโอ้โหไม่เบรกด้วย
มองไม่เห็นจริงที่ผมไม่ได้อยู่อย่างแอลกอฮอล์ผมไม่ได้
แบตรั่วเนี่ย ฟองอะไรอยู่วะ แต่ควันออกนู่นเต็มเลยนู่นน่ะข้างใต้อะ
บาดเจ็บไหมพี่ผมขอโทษจริงนะพี่
แบตหรือไอร้อนไม่รู้
พี่ไม่มีใครเป็นไรผม
ออกไม่ได้กัน
โยกออกไว้ก่อนไม่รู้แบตหรืออะไร
เต็มเลยอ่ะวิ่งมาแบบไม่เบรกเลยอ่ะ เออ วิ่งมาผมเห็นโอ้โห
เจ็บอะไรบ้างไหมพี่
เนี่ยหัวไม่รู้แตกว่า
โทษนะพี่เดี๋ยวดูให้นะ
เนี่ยตรงนี้
โอ้ยช้ำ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 ห่อเลือดไม่แตกไม่ถึงกับแตก ตรงแขนเขินอะไรปกตินะ
ไหล
ลองเช็คดูก่อนแรกๆมันจะไม่ปวดแหละสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะเอาอาการ
โอ้โหแล้วรถดูรถเนี่ย
เขาน่าจะมี
ซ่อมไม่ได้อะไรเงี้ย
น้ำรั่ว ที่พรอ่ะ
อ๋อหม้อน้ำใช่ป่ะ
เละเลยเนี่ย
มาน้ำรั่ว
โอ้ยเหี้ยข้างล่างฉีกเลยว่ะ เนี่ย ท่อนล่างฉีกเลยอ่ะ
ผมมาใส่กับ
คานหน้า
คานล่างไง
น้ำมันไหลเลยนี่ของเขาใช่ไหม
ขาดไปใส่ ไหนนะไม่ใช่ผม
ของเขาเลย
ของเขาของเขาแน่เลย
เขาเหรอ ถ่ายทะเบียนไว้ป่ะ
ถ่ายไปแล้วนี่
โอ้มาเต็มแบบ ผมมองหลังมาโอ้โหใส่เต็มเลยอ่ะ
ชนตูดเหรอ พี่อยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่ดอนเมือง ทำอยู่ตลาดแล้วรถผมต้องทำงานอะไรกัน
โทรบอกญาติก่อนไหมโทรบอกใครก่อนไหม
โอ้
ตี 3เราจะมีคนรับไหมเนี่ย เจ็ดเค ชนตูดเหรอวะเนี่ย สภาพไม่น่าชนตูดขึ้นอ่ะ นึกว่าขนต้นไม้มาต้นไม้หล่นใส่มั้ง อ๋อพี่เขาไปซื้อของตลาดมา
ผลไม้หล่นใส่เขาเนี่ยนี่คงชนจริงๆ
อ๋อพี่ไปซื้อของตลาดมา
ผมจะส่งลูกค้า
นี่ต้นไม้มันหล่นมาใส่เลยมั้งเนี่ย
เนี่ยก็
กิ่งไม้หล่นลงมา
ใส่นั่นมาแล้วก็ โดนนี่โอ้โห
รถออกซอยอ่ะพี่
โอ้ยผมออกมาตั้งแต่นู่นแล้ว
ฮะ
เขาขับตรงๆมาอยู่แล้วโดนชนตูด
ผมขับตรงมาซ้ายมาเรื่อยๆเนี่ย
อ๋อ
แล้วเขามาเต็มเลย
อ่า
ผมมองหลังทีโอ้โหติดท้ายหมดแล้วว่ะ
อ่า
เนี่ยเลย
ดีคนไม่เป็นไร
เออ
ต้นไม้หักว่ะ
โอ้ยรอดต้นไม้จากโน่นนะมั้ง
เฮ้ยต้นไม้ต้นไหนหักมาวะเนี่ย
นี่ตรงนี้อะไรเนี่ยคนนี้ละ เดินฟาดไปฟาดไป
ไม่ใช่นี่ ท่อนเบลเลอร์เลย
ตอนนี้นี่
โดนต้นโน้นแล้วมาเวียงไผ่นี่
ก็ว่าเสียงมันแรงนะผมถึงบอกให้ถอยมาดูก่อน
ต้นไม้ก็เต็มที่เลยเนี่ย
โอ้ยชิบหายแล้ว
ไม่รู้ว่าหักเลย
โอ้ยรั้วด้วยนี่
รั้วเขาด้วยเลย
ยางมันอยู่
นี่ไงตะโลถอนไปทั้งต้นเลย
ยางไปไหน
ไม่รู้
เรื่องมันเงี้ยอีกเลย
เดินไปตรงแถวๆ ถ่ายทะเบียนไปแล้วพี่มีทะเบียนอยู่ บอกยามก่อนดิว่ารั้วโดนรั้วด้วยนะ อะไรนะ
บอกเขาไงว่ารู้ว่าพังด้วย
เออดูรั้วด้วยนะเดี๋ยวเขาเรียกประกันจะได้บอกว่าของที่นี่เสียหายด้วยไม่งั้นเดี๋ยว
ครับ ครับครับครับ
อยู่ดีมาลืมตอนเช้าหากันไม่เจอนะ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้หมดแล้ว
อ๋อถ่ายแล้วใช่ป่ะเห็นแล้วใช่ป่ะ
ถ่ายรูปไว้หมดแล้ว
โอเคโอเค ไอ้ถ่ายรูปตรงรั้วไว้ยัง
ถ่าย
โอเคแสดงว่าเขาเห็นแล้วตลอด
แต่ก็มาคอยดูนะเกิดประกัน
โอ้แรงอยู่ เคี้ยต้นไม้หักเข้าไปข้างในเลยอะ ท่อนบนอยู่ข้างในท่อนล่าง
ขนาดเป็นเหล็กนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โอ้เหล็กหนาเลยอ่ะ คันนู้นก็ยับเลย
คันนู้นขยับเลยเหรอ
เบี้ยวเลยแท็กซี่เบี้ยวเลย
โอ้โหยัดเข้ถอยไม่ได้หรอกมั้งดับรถยังอะถอดแบตยัง
ดับเดี๋ยวไม่ได้ถอดแบตแต่ดับรถแล้ว
แบตไม่เป็นไรมั้งไม่ช็อตไม่เลย
ไม่เป็นไร
โอ้หม้อน้ำแตกเลยเนี่ย
คันซีฉีกเลยคันเนี้ย
คันนู้น แต่คันนี้หนักกว่า
คันนี้หนักกว่า
แต่คันนู้นก็หนักละ
ไปดูดิ
ยุบเลย
โทรเรียกประกันโอ้โหต้องเรียก
นี่เรื่องของนู้นเรียก
ตำรวจด้วยป่าวะ
ดีกว่ามั้ง ไม่งั้นมัน มีของหลวงเสียปะล่ะไม่มีนะ
ไม่เบรกเลยอ่ะ
พี่
นี่ดิ
เรียกตำรวจด้วยดีกว่ามั้ง มันมีของหลวงเสียหายด้วยประกันจะไอ้นี่หมดไหม
โทรแจ้งผมหน่อยดิ
พี่
ผมว่าผมแจ้งตำรวจเลย
บังโทรดีกว่า
แจ้งตำรวจเลย
เพราะว่าเขาจะได้ลงบันทึกประจำวันว่าอะไรเสียหาย แต่ถ้าพี่เขามีประกันก็ให้ประกันเขาจัดการนั่นแหละแต่ว่าหมายถึงว่าเราโทรแจ้งไว้แล้วเดี๋ยวพี่
แจ้งตำรวจดีกว่า
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับครับ
สน.โคกคามมั้ง
พอดีสน.โคคามป่ะครับ
มึงโทร191เปล่า
191
191ไม่ได้เดี๋ยวโทรอีกอันนึง
ตอนพอดี